เอาไปได้ค่ะ
ลูกผม
ไม่ได้ว่า
เขาเห็นเขาอยากได้เลย
ใช่ขอได้แต่น้องยังเป็นเด็กอยู่ไง สงสารน้องน้องยังเป็นเด็กอยู่ไม่ใช่อะไรหรอก เมียเห็นในกลุ่มเมียบอกให้เอามาคืนแล้วก็บอกว่าลูกอยากเล่นอยากได้ก็เลยเอาไปก็ขอโทษอะไรเงี้ยของมันไม่ได้มีราคาแต่ว่าเขาพาลูกมาทำพฤติกรรมแบบนี้มันมันไม่โอเคเท่าไหร่อะค่ะ อ่างสระน้ำลูกหายค่ะก็เลยมาดูกล้องวงจรเมื่อวันที่หกค่ะประมาณห้าทุ่มแฟนก็เลยดูไล่กล้องวงจรให้ค่ะว่ามันหายไปไหนก็เลยเห็น พี่ผู้ชายพาลูก อ่าขี่จักรยานไฟฟ้าค่ะมามาเอาไปอะค่ะค่ะนั่นนะคะพาเด็กมาด้วยก็เลยไปโพสต์ในกลุ่มขอนแก่นนะคะให้ช่วยตามหาให้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบว่า มีคนไปเม้นว่าพี่เขาทำแบบนี้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าได้คืนแล้วค่ะ <laughs> พี่เขาเอามาให้แล้วใช่ ค่ะ
ตอนเขาเอามาคืนเขาให้เหตุผลอะไรไหมครับ
อืมบอกว่า <laughs> เมียเห็นในกลุ่ม เมียบอกให้เอามาคืนแล้วก็บอกว่าลูกอยากเล่นอยากได้ก็เลยเอาไปก็ขอโทษอะไรเงี้ยค่ะเอาลูกอยากได้ ค่ะก็เลยเอาไป
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะ เราได้ไปดู ในคอมเมนต์แล้วก็มีคนส่งข้อความมาผู้ชายคนนี้เขาเป็นยังไง
เป็นในความคิดเราก็มีลูกค่ะแบบเป็นเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันสะเทือนใจของมันของมันไม่ได้มีราคาแต่ว่าเขาพาลูกมาทำพฤติกรรมแบบนี้มันมันไม่โอเคเท่าไหร่อะค่ะ สงสารเด็กอะค่ะเห็นมีหลายคนบอกว่าพาลูกไปด้วยตลอด มีหลักฐานมีอะไรเราก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยสงสารเด็กจังเลยโตมาจะ อะไรจะจะเป็นแบบไหนทำไมคนเป็นพ่อปลูกฝังลูกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปได้ค่ะ
ลูกผม
ไม่ได้ว่า
เขาเห็นเขาอยากได้เลย
ใช่ขอได้แต่น้องยังเป็นเด็กอยู่ไง
ได้เลย
เห็นบอกว่าไปขโมยของ ใช่ไหม เอาไปได้ไม่ว่าถ้าน้องอยากได้
ถ้าเขามีหลักฐาน เขามีหลักฐาน
แต่อย่าทำ สงสารน้องน้องยังเป็นเด็กอยู่ไม่ใช่อะไรหรอกก็มีลูกเหมือนกันไงเห็นในกลุ่มพูดแบบว่าเออไปนู่นนี่นั่น
ก็ก็ที่เขาพูดว่าที่ผมไปขโมยอะไรบอกเขามีหลักฐานเขา
นั่นแหละหนูก็เลยแบบสงสารน้องอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
ไม่ แต่ผมเห็นโพสต์โดนด่า
ค่ะ นั่นแหละอย่าทำงั้นสงสารน้อง
ครับ
ค่ะ ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ